นี่ล่ะจ้าคณะมากันกะหนึ่งรถบัสเนาะค่ะเนาะรถบัสก็จอดอยู่ทางด้านนี้จ้าจะมีเจ้าหน้าที่เพิ่นต้อนรับอยู่ทางนี้เนาะค่ะเนาะสงสัยสิเป็นตำรวจล่ะจ้าเพราะว่าหรือสิเป็นตำรวจบ้านก็บ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะก็สิมีเพื่อนๆชาวลาวนะคะเพิ่นเอ่อรอต้อนรับขบวนผ้าป่าของเราเนาะค่ะเนาะมีรถบัสเดียวได้บ่หลายเด้อจ้าตอนนี้ก็อยู่ที่หมื่นกว่าเนาะค่ะเนาะนี่จ้าวัดชื่อวัดอิหยังนี่โพธรรมชัยรามบ่บ้านเผยลาดนะคะสบายดีจ้าขออนุญาตถ่ายคลิปนะเจ้า <laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าอุ้ยเพิ่นมาต้อนรับจ้าเพื่อนๆพุ่นน่ะแต่ละคนน่ารักมากเลยจ้าเพื่อนๆวัฒนธรรมก็คล้ายๆกันกับเมืองไทยเราเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็พากันถ่ายวิดีโอคือกันกับเรานี่ล่ะจ้า
อ่า กำลังได้สองสามสี่อ้าวคณะผ้าป่าก็ได้เดินทางมาฮอดวัดบ้านเพลาของเราแล้วเนาะอ่าก็นมัสการอ่าพระคุณเจ้าพระแม่ครูบาอาจารย์เนาะก็เจริญพรและก็ญาติโยมเนาะ
ไกด์เราก็สิเป็นคนคอยบอกเนาะค่ะเนาะว่า
มาฮอดแล้ว
ไปจั่งใดมาจั่งใดนั่งอยู่จั่งใดโอ้เพิ่นเตรียม
กินข้าวกินน้ำก่อนเนาะใจเย็นๆเนาะนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้เดินทางมาเนาะแล้วก็
คือเย็นดีแท้
ขอเจริญพรเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
สาธุ
ศรัทธา
อ้าวสารวัตรเพิ่นผ่านขึ้นมาอีกเด้อพอก็แก่บ้านเฮาขึ้นมาลงนี่แน่ขึ้นมาเด้อคนมาฮอดแล้วเด้อ
ป๊าด
ใจพัดลม
เพิ่นน่ะเพิ่นก็มีโรงทานจ้ะเพื่อนๆบักหลาเอาน้ำมาแจกบ่ลูกมาแม่ขอแหน่ขอบคุณครับได้กินน้ำแล้วจ้าเด็กน้อยเอาน้ำมาแจกพุ่นนั่นก็เป็นโรงทานเด้อจ้าเพื่อนๆอุ้ยอิหยังแหน่พุ่นน่ะข้อยสิไปเอาโรงทานนำเพิ่นดีบ่น้อนี่เนาะพุ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดต้นผ้าป่ามาอืม
อ่าเป็นเด็กเด้อฝากพ่อเด้อ
นี่เพิ่นก็มีตำบักหุ่ง มีก๋วยเตี๋ยว โทษนะจ้า โทษเด้อจ้า อันนี้เพิ่นก็ โอ้ โอ๊ย เข้าไปถ่ายทำบ่ได้เลยจ้าเพื่อนๆ <laughs> อา โอ้ เพิ่นให้แขกมานั่งข้างล่าง ข้อยล่ะไปนั่งเทิงเทิงพู้น นะ
ฮัลโหลทิศพันเอ้ยขึ้นมาเดินพีเด้อทิศพัน ทิศพันสารวัตรขึ้นมาเดินพีเด้อ
ที่มานำกันก็อาจสิบ่ได้ขึ้นมาเทิง เอ่อ ศาลาทุกคนเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีนั่งอยู่ด้านล่างหรือไปเอาของแจกโรงทานอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้า ติดตามคลิปต่อไปจ้า